สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวทางด้านการเมืองและก็การทหารนำมาพูดคุยกันต่อนะครับในประเด็นนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับไทยโดยตรง แล้วก็กลายเป็นประเด็นนะครับที่คนไทยทั้งหลายเนี่ย รู้สึกว่าเฝ้ารอคอยกันอยู่ในแง่ที่บ่งบอกว่าเรือดำน้ำครับ ที่ทรเนี่ยมีการเข้าไปต่อจากจีนและเรียกได้ว่ามันก็ล่วงเลยเวลานานมาหลายปีแล้วครับ เรือน้ำรุ่นนี้อาจจะกลายเป็น สตอรี่ อีกยาวครับก็เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์ MTU จากเยอรมนีแต่เดิมนั้นได้มีการวางสเปคว่า เครื่องยนต์ต้องเป็นของเยอรมนี เป็นเครื่องยนต์ MTU ที่ผลิตในเยอรมนี แต่ว่ามันมีปัญหาครับคือเยอรมนีเนี่ย โดน EU ครับเขาคว่ำบาตรนี่ก็เรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งก็โดนอเมริกาเนี่ยนะฮะมีการก็ไปกดดัน คือกดดันพวกชาติสมาชิกทั้งหลายเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเยอรมนีฮะ ห้ามขายเครื่องยนต์ MTU ให้แก่จีน หรือว่าขายอะไรก็ตามแต่ฮะที่มองว่าเกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยให้แก่จีน เป็นกฎเหล็กเลยฮะของ EU ทีนี้การไปของนายภูมิธรรมเวชยชัยครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ถือว่า ไปในแง่ที่มุมมองที่ดีครับต้องการจะไปเจรจาละกับ คู่ค้าใหญ่ก็คือเจ้าของฮะนั่นก็คือเยอรมนี ต้องมีการเข้าไปเจรจาครับหลังจากที่มีการพูดเรื่องนี้นะครับกับทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยเนี่ยมาบ้างแล้ว แต่ว่ามาในงวดนี้ครับ คนไทยเองเนี่ยก็มีความหวังจริงๆแล้วครับก็ตั้งความหวังเพียงน้อยนิดนะฮะเอาเพียงแค่ 5% เนี่ยถือว่าใหญ่ละ ไม่คาดหวังว่าเขาจะขาย แต่ก็ต้องการจะดูท่าทีว่า ท่าทีนั้นมันจะเปลี่ยนไปไหมเนื่องจากว่า รัฐบาลเยอรมนีเนี่ยกำลังเปลี่ยนนะฮะ ขั้วการเมืองใหม่แต่ว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็คือเป็นคนเดิมครับก็คือทางด้านนายบอริส พิสโตริอุส เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังตำแหน่งเดิมอยู่ฮะแต่ว่านายกเนี่ยน่าจะเปลี่ยนใหม่และเป็นอีกคนหนึ่ง ทีนี้นายภูมิธรรมเนี่ยก็เลยมีโอกาสนะครับมีการเข้าไปพูดคุยกัน หนึ่งในประเด็นที่มีการพูดถึงกันนั้น ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ MTU เนี่ยนะครับ ที่มันมีปัญหาคาราคาซัง กับผู้ต่อเรือที่มาจากจีนเนี่ยมาอย่างช้านานแล้วทีนี้จากการหารือกันไปเป็นเวลาหลายนาทีหลายชั่วโมงนะครับก็ได้รับคำตอบ รัฐบาลเบอร์ลินนะฮะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเก่าหรือรัฐบาลใหม่ป้ายแดงสดๆร้อนๆนั้นไม่สามารถที่จะดำเนินการขาย เครื่องยนต์ MTU นะครับให้แก่ ทางการไทยได้เนื่องจากว่ามันเป็นมติ เป็นข้อห้ามที่มาจากสหภาพยุโรปนะเป็นองค์กรใหญ่ของ EU ได้มีข้อห้ามการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ให้แก่จีนฮะ เราเรียกว่าเป็นกฎเหล็กหากว่าเยอรมนีเนี่ยขายไปก็แปลว่าแหกกฎเหล็กเพื่อไทยเนี่ย เขาไม่ทำอยู่แล้ว เขาก็ต้องทำไปตามกฎที่ หมู่คณะใหญ่เนี่ยนะครับเขามีการตกลงกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ฮะมันสามารถส่อได้ถึงว่าอนาคตเนี่ยนะฮะอเมริกากับตะวันตกเนี่ยยังไงเขาก็พวกเดียวกันฮะ นักวิเคราะห์บางคนบอกว่าเนี่ยตะวันตกกำลังจะเปลี่ยนขั้วและมาอยู่กับจีนแล้วจีนเนี่ยก็จะกลายเป็นมหาอำนาจใหญ่ตรงนี้ยังไม่เกิดขึ้น เพราะดูได้จากมาตรการที่เขาออกเนี่ยนะฮะ ไปแบนจีน แบนจีนก็เพราะว่าเขาไม่อยากให้จีนนั้นเจริญรุ่งเรืองหรือว่าแซงหน้าอเมริกาหรือว่าแซงหน้าตะวันตกมากนัก ยังไม่ต้องการให้จีนเนี่ยขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งฮะก็ยังคงให้อเมริกาเนี่ย เป็นเบอร์หนึ่งอยู่ ยังไงครับยุโรปกับอเมริกาเนี่ยก็คือพวกเดียวกัน ท่านผู้ชมครับนอกเหนือจากการเข้ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นเครื่องยนต์ MTU แล้วครับ ยังไม่พอ ก็ยังมีการพูดคุยถึงในประเด็นอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ก็จะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเยอรมนีนะครับที่มีอยู่อย่างยาวนาน 163 ปีแล้วก็มีการเข้ามาเสริมสร้างความร่วมมือด้านต่างๆโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าเยอรมนีเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆของไทย ในสหภาพยุโรป แล้วก็ที่ประชุม UNP KM 2025 นั้น ไทยเนี่ยได้ให้ความสำคัญนะครับต่อการปฏิบัติการรักษาสันติภาพ ภายใต้อำนาจของสหประชาชาตินะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพไทย ให้มีความพร้อมและมาตรฐานสากลนะครับและไทยเองเนี่ยก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดฝึกอบรมภายใต้โครงการความร่วมมือแบบไตรภาคีในห้วงปี 70 ถึง 71 นะครับแล้วก็มีความหวังว่าจะมีการพัฒนาความร่วมมือระหว่างเยอรมนี ในการเข้ามาฝึกอบรมในการเข้ามาพัฒนาศักยภาพกำลังพลนะครับในภารกิจการรักษาสันติภาพทีนี้การพูดคุยในวันนั้นนะครับนอกเหนือจากทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้วครับไทยเนี่ยยังได้แสดงความประสงค์ฮะก็คือการแสวงหาความร่วมมือที่มาจากเยอรมนี ก็เพื่อในการเข้ามาพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพครับโดยเฉพาะทางด้านของไซเบอร์ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ซึ่งมองว่ามันก็เป็นประโยชน์ในการเข้ามาปรับปรุงกองทัพไทยให้เกิดความทันสมัย นอกเหนือจากนี้นะครับทางด้านของกระทรวงกลาโหมไทยเนี่ยนะฮะก็กำลังจะพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตยุทโธปกรณ์ และอุปกรณ์ต่างๆ ต้องการพึ่งพาตนเองครับแล้วก็เป็นหลักประกันของความมั่นคงในประเทศ รวมถึงการสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการเอกชนนะครับโดยเฉพาะใน 4 Product ใหญ่ ก็จะมีเป้าหมายนะฮะยานยนต์เพื่อความมั่นคง อุตสาหกรรมการต่อเรือ อากาศยานไร้คนขับและอาวุธรวมถึงกระสุน ไทยเนี่ยจึงขอให้เยอรมนีพิจารณาถึงความเป็นไปได้ครับ ขอให้ไทยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานด้านอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ แล้วก็มีการเชิญชวนเยอรมนีเนี่ยนะครับมาร่วมงาน Defense and Security 2025 นะครับในฝั่งไทย